สวัสดีค่ะ จะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับประเพณีและวัฒนธรรมในการแต่งกายทางภาคเหนือนะคะ ของลานนาไทยนะคะ หรือสมัยก่อนเขาก็จะเรียกกันว่ายุคเมืองทิพย์นะคะ นี่คือการแต่งกายทางภาคเหนือนะคะ ของชาวไทยนะคะ ลานนานะคะ สมัยก่อนนะคะ ก็จะแต่งกายกันแบบนี้นะคะ ในรูปก็จะมีการดีดพิณนะคะ นี่นะคะ เกี่ยวกับวัฒนธรรมในการแต่งกายนะคะ ของลานนาไทยนะคะ ทางภาคเหนือของเรานะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ เกี่ยวกับการแต่งกายนะคะ นี่นะคะ สมัยก่อนนะคะ จะนิยมแต่งกายนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่คือการแต่งกายนะคะ ทางสมัยโบราณ ยุคลานนาไทยนะคะ ในการแต่งกายนะคะ นี่นะคะ เพื่อการอนุรักษ์วัฒนธรรมด้วยนะคะ ดูนะคะ นี่นะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ โปรดกดไลค์ กดแชร์นะคะ ชุติมาพร ผายภูมิพรึกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ